สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ โอ้ไปทำบุญนะคะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้บุญกฐินเราทำไปได้ บุญกฐินในสายงาน เอฟ ซี ที่โอนเงินมานะคะ ได้ทำบุญไปหกวัดแล้วนะคะ วัดที่หนึ่งนะคะ วัดที่หนึ่งเป็นวัดภูด่านหลวงเนาะได้ยอดเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม บาทค่ะ วัดที่สองเป็นวัดที่ไม่ได้อยู่ในอ่าเขาเรียกว่าที่เราตั้งไว้สิบวัดนะ เป็นวัดที่ขอมา เราก็เจียกเงินจาก ต้นเงินไปนะได้ยอด สามพัน บาทนะคะ วัดที่สองค่ะ วัดที่สามเป็นวัดโคกสว่างบ้านช่างยุนะคะเราเอาต้นเงินกองกลางไว้ เก้าพัน นะคะมี ผู้ต่อยอดอีกห้าร้อยนะคะ ก็เป็น เก้าพันห้าร้อย นะคะ วัดที่สามค่ะ วัดที่สี่วัดหลวงปู่ลีนะคะ วัดหลวงปู่ลีตั้งต้นเงินไว้นะคะ เก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็แม่สวยต่อยอดอีก หนึ่งพัน นะคะ เป็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็วัดเขาชมพู่นะคะ วัดเขาชมพู่จังหวัดชลบุรีนะคะวรดาผ้าคามนะคะ ไปตั้งโรงทานคุณแม่ได้รวบรวมปัจจัยนะคะ เอาเงินเงินต้นนะคะ ไปร่วม บุญกฐินที่วัดเขาชมพู่นะคะชลบุรี สามพัน บาทนะคะ แล้วก็วัดหลวงตาพจน์นะคะ เป็นวัดป่าพุทธาอุทยานเต่างอยนะคะ ที่เราขึ้นไปเมื่อวานนี้ที่มีเต่าใหญ่ๆเป็นสีทองนะคะ อ่าตัวนี้นะก็ยอดเงินนะคะ เก้าพัน บาทนะคะ แบ่งไปไปจ่ายหมูยออีก หนึ่งพัน นะคะ เป็นถวายผ้าไป แปดพัน แต่ยอดเงินที่เราใช้เงินส่วนกลางนะคะ เก้าพัน บาทนะคะ เราไปหกวัดแล้วนะคะ ก็จะเหลือวัดที่เจ็ด วัดที่เจ็ด วัดที่เจ็ด วัดที่แปด วัดที่เก้า วัดที่สิบ วัดที่สิบเอ็ดนะ แล้วก็วัดที่สิบสองนะคะ มีกฐิน มีกฐินที่แบบขอมานะคะ ไม่อยู่ใน ในกลุ่มสิบวัดนะคะ สองวัดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะแกล้งนะคะ อ่า วันนี้ได้พักผ่อนหน่อยนะคะ เราก็ตะลุยทำบุญมาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลย วันนี้ก็ไม่ได้ไปกฐินนะคะ ก็เคลียร์งานนะคะ วันนี้แม่สวยอยากแบ่งปันนะคะ แม่สวยมีผ้าดักแด้มาใหม่สวยมาก แต่คนขายก็ งอมนะคะ บุญลั่นทับนะคะ บุญลั่นทับนะ ปากเปื่อยปากเปื่อยปากแตกนะ นี่ปากเปื่อยปากแตกนะคะ เมื่อคืนเมื่อวานนี้ไป ไปทำกฐินมูนขึ้นภูนะแถวอำเภอเต่างอยภูผายนนะคะ ใกล้จะถึงกกอกนะคะ สมัยก่อนสมัยก่อนถ้าบอกกกอกคนจะรู้ดีนะคะ คุณแม่ขึ้นไปบนเขาร้อนมากเลย ลงมาในปากดำปากแหล่ปากแตกเลยนะ ไม่เป็นไรใจสู้นะได้บุญนะคะ ใจเราสู้ตั้งใจไว้แล้วนะคะ ปากแตกปากดำโอ้น่ากลัวมากในปากคุณแม่ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมี ผ้าเม็ดนะคะผ้าเม็ดนะคะ มามาให้ท่าน ยกให้ท่านสวยๆเลยนะคะ ชาวบ้านนำมาขายให้คุณแม่นะคะแต่คุณแม่ก็อยากขายถูกให้ท่านนะคะ เป็นกระตุยนะคะเป็นฝ้ายเข็นกระตุยสวยมาก เป็นฝ้ายเข็นกระตุยสวยสวยค่ะเป็นกระตุยนะคะเป็นฝ้ายเข็นกระตุยวันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่เม็ดละร้อยห้าสิบนะคะมีไม่เยอะมีเท่านี้เองนะคะ เป็นกระตุยนะคะเป็นกระตุยฝ้ายเข็นมือกระตุยเลยเม็ดละร้อยห้าสิบมีไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี ท่านใด เอฟ เอฟ ได้เลยนะ สวยมากนะคะสวยมากเป็นกระตุยค่ะ เม็ดละร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าลูกตุ๊กจะ เอฟ เอฟ ได้เลยส่งกลับพร้อมกับของนี้นะคะ เราจะเพิ่งแพ็คนะเผื่อน้องตุ๊กเพิ่มเอาวางไว้ก่อนแพ็คยังไงก็ไม่ได้ส่ง อันนี้ก็เป็นฝ้ายเข็นสีแดงนะคะตัวนี้น่าจะอยู่ที่ สี่เม็ดสี่เม็ดพอดีเป๊ะเลยนะคะ สี่เม็ดพอดีเป๊ะสวยมากเลยค่ะ เป็นฝ้ายเขียนลายเขาเรียกว่าลายลายสายฝนสีแดงงามมาก งามมากๆเลยนะคะสวยสวยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ โปรโมชั่นให้ท่านให้มันหมดเลยนะคะเม็ดละร้อยห้าสิบค่ะมีอยู่สี่เม็ด ท่านได้ เอฟ เอฟ เลยนะคะ มีเท่านี้ค่ะเป็นของชาวบ้านสวยมากเม็ดละร้อยห้าสิบบาทต่อมาเป็นกระตุยสีเข้มนะคะ เป็นกระตุยสีเข้มอันนี้มีกี่เม็ดดูสิ ตัวนี้มีสี่เม็ดเหมือนกันค่ะตัวนี้มีสี่เม็ด สวยๆเลยนะคะมีสี่เม็ดค่ะ เอฟ ซี ท่านใน เอฟ เอฟ เลยนะคะเม็ดละร้อยห้าสิบ ผ้าเม็ดมีเท่านี้ค่ะผ้าเม็ดมีเท่านี้นะคะ ต่อมานะคะคุณแม่จะยกผ้าถุงสวยสวยค่ะเป็นฝ้ายเข็นมืออย่างดีเคยยำสไลด์เลยนะคะ อ่าผืนละสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ลายนี้มีสองผืนเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ เป็นฝ้ายเข็นมือเคยยำสไลด์ค่ะสวยมาก ตอนนั้นคุณแม่ไม่มีของนะคะไป เอฟ ร้านอื่นเขาขายแม่ผืนละพันแปดเลยนะคะแต่นี้คุณแม่โปรอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะมีสองผืนค่ะ มีสองผืนค่ะ ผืนนี้ก็เป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ ฝ้ายเข็นมือสีพาสเทลค่ะ ฝ้ายเข็นมือสีพาสเทลนี่ของมาใหม่นะคะเป็นลายมงกุฎเพชรค่ะเป็นลายมงกุฎเพชรนะคะและมีนาคไต่เครือด้วยนะคะ ผืนละสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะสี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาเขาเรียกว่าอย่างกับเพื่อน
สอดหลอก
สอดหลองเห็นไหมกินยาเยอะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นลายอะไร ตัวนี้ สอดหลองนะคะสอดหลองลาย มีอ่าเขาเรียกว่า บันไดสวรรค์นะแล้วก็ มีลายพญานาคเนาะพญานาคเนาะเผือกเนาะนี่เนาะ
พญานาคเป็นเครือพญานาค
พญานาคไต่เครือสวยมากเลยสี่ร้อยแปดสิบบาทพาเทลด้วยนะ มีสองผืนค่ะมีสองผืน เอฟเลยนะคะนี่ของเพิ่งมาคุณแม่ ล้าล้าไปทำบุญเยอะบุญบุญลั่นทับ บุญลั่นทับนะคะตัวนี้เป็นดักแด้อย่างดีสองผืนต่อกัน ดักแด้อย่างดีสองผืนต่อกันนะคะ ดักแด้อย่างดีสองผืนต่อกันเลยนะ เนี่ยลายผักแว่นนะคะลายผักแว่นแล้วก็มีดอกเกตมณีแล้วก็มีบันไดสวรรค์ค่ะ สวยงามมากนะคะผืนละสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่ เอฟ มาเลยนะคะ ไม่มีไลฟ์สดนะคะ วันนี้วันจันทร์นะ คุณแม่จะเดินทางเข้าที่อำเภอวานอนไปนอนกับลูกชายนะคะ มีธุระนะ อันนี้ลายดอกพิกุลค่ะ ลายดอกพิกุลสวยงามมากนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ของไม่มีนะคะ ของดักแด้ไม่มีของเลยนะคะ อันนี้ได้มาใหม่ๆเลยนะ ถนนผ้าคามก็ไม่มีของมาขายค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ ถูกมากเลยนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ รายการเป็นไทยรักคุณเท่าฟ้าดูช่อเชิงฉัตรนะคะ ก็คุ้มแล้ว มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ เอฟ ซี สุดที่รักคะ มีสองผืน ต่อมาสีเขียวเหนียวซับค่ะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ อันนี้เก็บไว้ให้คุณ เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับสวยงามมากนะคะ เขียวเหนียวซับค่ะ สี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ สี่ร้อยแปดสิบบาท สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นสีชมพูเปลือกไข่ค่ะ เป็นสีชมพูเปลือกไข่นะคะ เอฟ ซี ลายมงกุฎเพชรค่ะ สวยงามมาก สี่ร้อยแปดสิบ มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ มีสองผืนค่ะ หมดแล้วหมดเลย มีสองผืนนะคะ ตัวนี้ออกสีม่วงค่ะ สีม่วงเปลือกไข่นะคะ สีม่วงเปลือกไข่ เชิงคนละสีนะคะ เชิงนี้เปลือกไข่ เชิงนี้เป็นสี อ่า ออกสี เหมือนบูยีนเขียวมิ้นท์นิดๆนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ ลายเอส แต่ลายเอสแต่งเป็นสเก็ตทำตัวนี้สเก็ตทำค่ะ ค่ะ สวยงามมากนี่นาคไต่เครือสวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลย สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้สีเปียกปูน สีเปียกปูนพาสเทลสวยมาก ออกมะเหมี่ยวออกม่วง สวยมากๆเลย ชอบผืนไหนลายไหนนะคะ ท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด ช่วงนี้คุณแม่อาจจะลงบุญเยอะนะคะ เพราะว่าอยากลงให้ เอฟ ซี ได้ทราบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ คุณแม่เอาไปถวายวัดให้ทุกท่านแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปหกวัดแล้วนะคะ ยังเหลืออีกหกวัดเหมือนกัน แต่มีสองวัดนะคะ ที่จะได้ยอดเงินไม่ได้ตั้งไว้ เก้าพัน นะคะ เพราะว่าเพิ่นขอมาทีหลังนะคะ แล้วคุณแม่จะแจ้งรายละเอียดว่า ยอดเงินเราทำบุญกฐิน สิบสองต้นน่ะ เท่าไหร่แล้ว เอฟ ซี กับสายสกลกับสายบุญนะคะ อ่าโอนมาเท่าไหร่นะคะ แล้วคุณแม่แจ้งรายละเอียดให้ท่านทราบนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ บาท การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าค่ะ กับสเก็ตทำป้าเสียงกบร้อง ตุ๊ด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 ติ๊ด ต่อเลยนะคะ ต่อเลย ต่อเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ ต่อเลย ตัวนี้นาคไต่เครือนะคะ สวยสวยค่ะ สวยมากเลยนะคะทำมาใหม่เลย สวยมาก ดูเชิงช่อจัดแล้วก็คุ้มแล้วนะคะ สวยมาก สวยมากๆ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านใดดูคุณแม่ F ได้เลยค่ะ F ได้เลยถูกมากนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ถูกมาก สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ ถูกมากๆเลย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าหมี่คั่นนะคะ มีขั้นอย่างดีค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ บาท สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีขั้น สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลย สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ต่อมาสี สีแดงส้มค่ะ สวยมาก สีแดงส้มนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ ผืนละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะ มีสองผืนค่ะ โอ้สวยมาก ลายเดียวกันมีสองผืนเนาะ ค่ะ ต่อมาเป็นสีแดงเลือดนก มีปุกปุยตรงหัวด้วยสวยมากค่ะ ใครดูคุณแม่อยู่เอฟเลยนะคะ แดงเลือดนก แดงเลือดนกนะ มีปุกปุยตรงเชิงด้วยนะคะ งามงามค่ะ ต่อมาสีเขียวค่ะ เขียวมะนาว เขียวมะนาวมีหนึ่งผืนค่ะ เขียวมะนาว เขียวมะนาวมีหนึ่งผืนนะคะ เอาคุณแม่ศรีสมรท่านจะมาวันที่แปด เขียวมะนาวมีหนึ่งผืนค่ะ เขียวมะนาวมีหนึ่งผืนค่ะ ชนบุญกฐินวัดอา วัดแจ้งแสงอรุณ เขียวมะนาวสวยมากนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F เลยนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากๆ สี่ร้อยแปดสิบ มีขั้นอีกหนึ่งผืนค่ะ มีขั้น มีขั้นอีกหนึ่งผืนนะคะ มีขั้นอีกหนึ่งผืนค่ะ สวยงามมากเลย เลือกได้เลยนะคะ มีขั้นอีกหนึ่งผืนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมคำสวยกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ท่านเลือกเลยนะคะ เลือกแล้วก็แคปหน้าจอตัวหาแม่สวยได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ สนใจผ้าผืนไหนลายในแคปหน้าจอโทรหาแม่ได้เลยค่ะ นะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ